ด้วยใจถืออนุโมทนาสาธุ จากท่านวราภรณ์ ทำบุญเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาปีเกิดขอบุญที่นำจากเจ้ากรรมนายเวรจะได้ต่างกับกรรมต่อเวรต่อต่างต่อเวลาเดินต่อกัน ตั้งแต่วินาทีนี้วันนี้เป็นต้นไป ประกาศนะครับ
ถ้ามาสกลนครก็ต้องมาที่นี่เลยนะครับวัดพระธาตุเชิงชุม นี่ครับตัวพระธาตุที่คนเข้าไปปิดทองสักการะนะครับ อันนี้อุโบสถหลัก ก็จะมีงานประติมากรรมที่สวยดีนะครับ งานจิตรกรรม ในอุโบสถหลังใหญ่นี้งานจิตรกรรมค่อนข้างจะสวยนะครับ น่าจะเพิ่งบูรณะหรือเปล่า คมสวยภาพคมสวย
อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรอนุโมทนาสาธุบุญคุณสุนันทา อาทานเพราะนะครับของครอบครัวจาก
อันนี้ราหูอม
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์โชคที่สุดสุดขอโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรอย่ารับจองกรรมจองเวรจองรับจองผ่านและละเลิกแล้วต่อกันตั้งแต่วินาทีนี้วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เอ่ยรายนามไปแล้วนะครับรับรองไปด้วยทรัพย์สินมหาศาลและการงานก้าวไปอย่างไปขอให้แคล้วคลาดทุกภัยมาลายวันให้สุขสันต์ทุกวันคืนโชคดีเถิดอนุโมทนาสาธุบุญ
พระอินทร์นะฮะ
คุณชัยยุทธธีรันรักษ์นะครับจากตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อุทิศให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนานะครับอนุโมทนาสาธุบุญคุณสิริพร
เอา มารดน้ำประจำวันเกิดก็ได้นะครับ
ทุนรำนะครับจากตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์โน้นนะครับก็เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาสะดวกข้อแก้กรรมแก้เวรอนุโมทนาสาธุบุญคุณปรีดาบุญอุดมจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาอนุโมทนาสาธุบุญ คุณรักตกสุขทุกเวลาสมดังท่านอุทิศให้ด้วยใจเถิดอนุโมทนาสาธุเชิญได้เลยนะครับอนุโมทนาสาธุบุญท่านผู้อำนวยการธีรพลกองศรีนะครับจากตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิโน้นก็มาทำบุญเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาสืบชะตาชีวิตสะดวกก็แก้กรรมแก้เวรในเมื่อขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรอย่าได้รับจองกรรมจองเวรจองกรรม